อืม อืมโดนอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่ง โดนอีกตัวหนึ่งตรงนี้ อืม อืม ช่อนไซ ช่อนนาครับไซดำตัวดำปีเลยไซอ้วน โอ้โห สุดยอดมาก ก็กัดเต่าฮับอีกแล้วนะครับ เต่าฮับสีน้ำสีเทานะครับตัวนี้ เต็มเต็มเลยครับ นี่ เต็มปากระยะเลย ปลาช่อนครับ ตัวดำปีเลยครับตัวนี้ อ่าน้ำมันใสนะครับเนี่ยนาเนี่ยน้ำมันค่อนข้างใสนะครับ ปีเลย ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมเต่าฮับนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นนานะครับเนี่ย นาน้ำท่วมนะครับทีแรกตีฝั่งนี้ไม่กัดมาตีฝั่งนี้เรียบร้อยเลยครับ เต่าฮับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม อ่าก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อ โอเคครับสุดยอดมากครับผมเต่าฮับ